สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะในวิชาภาษาไทยค่ะ ชั่วโมงนี้เด็กๆเตรียมหนังสือวรรณคดีลำนำขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกัน ยังจำได้ไหมคะว่าเมื่อวานนี้เราเรียนบทที่เท่าไหร่คะ ใช่ค่ะบทที่สามเรื่องอะไรคะ รื่นรถสักวาค่ะ ค่ะเด็กๆเปิดเลยนะคะ เรามาอ่านทบทวนกันก่อน วันนี้ให้อ่านพร้อมกันนะคะ ถึงหน้าตรงที่คุณครูได้สอนไว้เมื่อวานนี้ เรามาฝึกอ่านพร้อมกันเลยนะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ อ่าอ่านค่ะ บทที่สามรื่นรถสักวา ค่ะ เด็กๆมาอ่านทางด้านนี้ค่ะ รื่นรถสักวา แสนอ่อนหวาน กลอนขับขานสนอล้ำเกินคำไข ดังถ้อยคำไพเราะหูชื่นชูใจ รู้จักใช้วาจาดีมีคนชม อ่า อันนี้คือบทกลอนนะคะ เขาพูดถึงการใช้คำพูด การพูดจา ถ้าพูดเพราะก็จะมีคนเนี่ยชื่นชอบ คนชมใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราต้องรู้จักพูดจาให้ดีนะคะ อ่ะเด็กๆมาอ่านเนื้อเรื่องกันค่ะ อ่า อ่านพร้อมกันเลยนะคะ บ้านของลุงตลับอยู่ท้ายตลาด มีลำคลองเล็กๆไหลผ่าน ลุงตลับเคยพูดกับเด็กๆอย่างติดตลกว่า เดิมทีลุงอยู่ตลิ่งชัน ที่เรียกตลิ่งชันเพราะลำคลองที่นั่นมีตลิ่งสูงชัน วันหนึ่งลุงตลับตกจากตลิ่งลงไปในคลอง ถูกจระเข้ตัวหนึ่งไล่จนต้องหนีเตลิดมาอยู่ที่นี่ ทุกวันนี้ก็ยังเข็ดขยาดอยู่ ไม่หาย ค่ะ ต่อมานะคะ อีกหน้าหนึ่งค่ะ อ่านเลยค่ะ ลุงตลับสานตะกร้าและกระบุง ขายให้พ่อค้าในตลาด เด็กๆชอบลุงตลับเพราะเป็นคนตลก ลุงตลับยังร้องเพลงได้ไพเราะน่าฟัง เพลงที่ร้องก็ชวนตลก และเป็นเพลงแปลกๆที่เด็กๆไม่เคยได้ยินมาก่อน ลุงตลับบอกว่าชอบร้องเพลงลำตัด เพลงฉ่อย เพลงอีแซว บางทีลุงตลับก็ร้องสักวาให้เด็กๆฟัง ลุงจะร้องสักวาเพราะๆให้ฟังเอาไหม ลุงตลับพูด สักวานี่เป็นอย่างไรหรือครับลุง เด็กชายอีกคนสงสัย ผมไม่เคยรู้จักมาก่อน งั้นหนูก็ลองฟังดู ลุงจะร้องให้ฟังเดี๋ยวนี้แหละ พูดจบ ลุงตลับก็ขยับตัวตรง แล้วเริ่มร้องสักวาให้เด็กๆฟัง ค่ะ เปิดหน้าต่อไปนะคะ จะเป็นบทสักวาที่ลุงตลับร้องให้เด็กๆฟัง แต่ว่าเด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันก่อนหนึ่งรอบ และส่วนการร้องของลุงตลับจะเป็นอย่างไรนั้น คุณครูจะเปิดให้เด็กๆได้ฟัง เขาร้องเพลงสักวาเขาร้องกันอย่างไร เมื่อจบเนื้อเรื่องแล้วนะคะ เราอ่านให้จบเนื้อเรื่องก่อน แล้วเราค่อยมาฟังการอ่านบทสักวานะคะ ว่าอ่านอย่างไร บทนี้เด็กๆต้องฝึกอ่านด้วยนะคะ สักวา เอ่อ สักวานี้นะคะ จะขึ้นต้นด้วยคำว่าสักวาค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ เขาจะขึ้นต้นว่าสักวา ถึงได้เรียกว่าเป็นบทสักวา เพราะมีคำขึ้นต้นต้องขึ้นต้นด้วยสักวานะคะ และลงท้ายด้วยเอ่ย พร้อมหรือยังคะที่จะอ่าน ตอนนี้ยังไม่อ่านเป็นทำนองสนอนะคะ ยังไม่ได้อ่านเป็นทำนองสนอ เราอ่านไปธรรมดาเฉยๆนะคะ สักวาหวานอื่น มีหมื่นแสน เด็กๆอ่านตามครูเลยค่ะ อ่านตามนะคะ ไม่เหมือนแม้น พจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบ เปรียบดวง พวงพยอม อาจจะน้อม จิตโน้ม ด้วยโลมลม แม้ล้อลาม หยามหยาบ ไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่ม บรเพชร ต้องเข็ดขม ผู้ดีไพร่ ไม่ประกอบ ชอบอารมณ์ ใครฟังลม เมินหน้า ระอาเอ่ย เห็นไหมคะ เขาจะอ่านแบบแบ่งเป็นช่วง เป็นสองคำ สามคำนะคะ แบ่งเป็นตอนๆ อีกรอบหนึ่งนะคะ พร้อมกันก็ได้ค่ะ สักวาหวานอื่น มีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวง พวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยโลมลม แม้ล้อลามหยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบรเพชรต้องเข็ดขม ผู้ดีไพร่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้าระอาเอ่ย คนที่แต่งคือใครคะเด็กๆชี้ตามเลยค่ะพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงบดินทรไพศาลโสพล ข้างล่างนะคะบทอาขยานบทเลือกแสดงว่าเป็นบทเลือกมันจะมีบทหลักใช่ไหมคะบทหลักคือเด็กๆต้องจำให้ได้บทเลือกก็ต้องจำให้ได้ว่าเออเวลาท่องสอบจะท่องเป็นบทเลือกหรือบทหลักนะคะสักวาเอ่อนี้อันเป็นบทเลือกนะคะแต่เด็กๆก็ต้องท่องให้ได้ค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาฟังอ่านทำนองเสนาะบทสักวากันตอนที่จบเนื้อเรื่องนะคะและเด็กๆก็เอาไปฝึกอ่านคุณครูจะให้เด็กๆฟังค่ะเขาจะอ่านเป็นทำนองเสนาะนะคะลุงตลับก็อ่านแบบนี้ค่ะ ค่ะเรามาดูเนื้อเรื่องในหน้าต่อไปเลยนะคะ เสียงร้องสักวาของลุงตลับ ชี้และอ่านตามด้วยค่ะช่างสดใสไพเราะ และได้จังหวะ พวกเด็กๆพากันตั้งใจฟัง สักวาที่ ลุงตลับร้องให้ฟัง นั้นไม่ตลก แต่มีความหมาย ชวนให้คิด เป็นอย่างไร ทำไมเงียบกันไปหมด ลุงตลับถามอย่างแปลกใจ ฟังไม่รู้เรื่องกันเลยหรือ ก็รู้บ้างครับเด็กชายคนหนึ่งบอก แต่มี บางคำไม่ค่อยเข้าใจ ลุงก็ว่าอย่างนั้นแหละ ลุงตลับพยักหน้าหงึกหงึก ต่อไปนะคะ บทสักวานี้ เป็นบทร้องของเก่า คนแต่ก่อน เขาลอยเรือร้องโต้ตอบกัน เวลามีงานรื่นเริง เรื่อง ที่นำมาร้อง ก็แต่งเดี๋ยวนั้น อ่านตามค่ะแต่ทุกวันนี้ ส่วนใหญ่ ไม่ค่อยมีใครร้องสักวากันแล้ว อย่างว่านั่นแหละ หนูเอ้ย คนทุกวันนี้ ส่วนใหญ่เขาสนใจเพลงใหม่ๆ เลยลืมของเก่ากันไปหมด ว่าแต่หนูหนูชอบไหมล่ะ ชอบค่ะ เด็กหญิงคนหนึ่งรีบตอบ ลุงช่วยสอนให้หนูร้องบ้างสิคะ ได้สิ จะเป็นไรไป ลุงตลับรีบตอบ และหนูรู้ไหม สักวาที่ลุงร้องเมื่อสักครู่ เขาพูดถึงเรื่องอะไร ค่ะ อ่านต่อเลยนะคะ เด็กๆพากันคิดอยู่พักหนึ่ง แล้วก็มีเสียงใครคนหนึ่งบอกว่า เรื่องการพูดของคนเราครับ เขาบอกว่าถ้าพูดจาไพเราะก็มีคนชอบ แต่พูดคำหยาบใครๆก็ไม่ชอบ ต่อมาค่ะ เก่งมากเจ้าตัวน้อย ลุงตลับชมอย่างพอใจ เห็นไหมว่าการพูดจาของคนเราน่ะสำคัญมาก เวลาจะพูดจะคุยกับใคร ให้นึกถึงสักวาบทนี้ไว้นะ พูดจบ ลุงตลับก็ขยับตัวอีกครั้ง บอกให้เด็กๆล้อมวงเข้ามาใกล้ๆ แล้วเริ่มสอนให้ทุกคนร้องบทสักวาพร้อมกัน เป็นอย่างไรบ้างคะ เราอ่านให้จบก่อนนะคะ อ่า เปิดไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ ลุงตลับร้องนำด้วยเสียงที่ดังกว่าเดิม ก่อนที่พวกเด็กๆจะร้องตามเสียงดังไม่แพ้กัน สักวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม บ่ายวันนั้น ถ้าใครเดินผ่านบ้านของลุงตลับ ที่ท้ายตลาด ก็คงแปลกใจ ที่เห็นเด็กๆนั่งรุมล้อมลุงตลับ แล้วพากันร้องสักวาเสียงดังไปทั้งย่านตลาด เป็นอันจบเรื่องนี้นะคะ ก็มีทั้งบทสักวาที่เพราะๆมาให้เด็กๆฟังนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดคลิปบทสักวาให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆก็ฟังก่อนหนึ่งรอบ แล้วค่อยๆเอ่อร้องตามไปเบาๆ ถ้าเด็กๆยังจำเนื้อไม่ได้ เด็กๆสามารถเปิดไป เปิดหนังสือเนี่ยค่ะ ไปเปิดหน้านี้เลย แล้วก็ อ่านตามทำนองที่เขาอ่านเป็นทำนองเสนาะให้เราฟังนะคะ แล้วก็ร้องตามเขาไป ถ้าเราร้องรอบเดียวก็ยังจำไม่ได้ค่ะ ฉะนั้นเราต้องฝึกฝนนะคะ ไม่ยาก เด็กๆลองฟัง บทสักวาที่เขาร้องให้ฟังนะคะ แล้วก็อย่าลืม ถ้าว่าง มีเวลาว่างเราก็ฝึกอ่านนะคะ ต้องจำบทนี้ให้ได้ เหมือนกับกาเอ๋ยกาดำ คุณครูได้ทดสอบเพื่อนๆที่ในห้องที่มาเรียน บางคนก็ลืมค่ะ กาเอ๋ยกาดำร้องอย่างไรทำนองเสนาะ และเด็กๆทางบ้านลืมหรือยังคะ ค่ะ และฝากนี่อีกบทหนึ่งนะคะ สักวา อย่าลืมเปิดฟังบ่อยๆค่ะ ค่ะ วันนี้พอเท่านี้ก่อนนะคะ ฝึกอ่านแล้วก็ฝึกร้อง ก่อนฝึกจะร้องก็ลองฟังดูนะคะ พร้อมแล้วนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ